อุปกรณ์ก่อนนะ เชิญด้านหน้าเลยฮะ หลาย ๆ คนเป็นแฟนคลับใครเป็นแฟนคลับอยู่แล้วบ้าง ขอดูมือหน่อย โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก นี่นี่แฟนคลับทางด้านนี้ก็มี บางคนบอกไม่เป็นแฟนคลับ จนกระทั่งเมื่อกี้นี้ โดนตกเรียบร้อยนะฮะ ให้หายใจหายคอกันก่อน เหนื่อยแน่ๆเมื่อกี้เต็มที่มากเลยนะอ่ะเริ่มจากนักร้องนำสาวสวยของเราก่อนน้องแพนเค้กแนะนำตัวแล้วก็เพื่อนๆหน่อยฮะ
สุดยอด อ่า สวัสดีค่ะแพนเค้กนักร้องนำค่ะ
นี่ตอนนี้ยังเรียนอยู่เปล่า
เรียนอยู่ค่ะเรียนอยู่
เรียนเกี่ยวกับอะไรตอนนี้
ตอนนี้ก็กำลังจะเข้ามหาลัยค่ะ
นี่ยังไม่เข้ามาหาเลยเลยนะ นึกว่ามสาม <laughs> โอ้โหแต่ความสามารถนี่ล้นเหลือมากเลยนะ นอกจากน้องแพนเค้กแล้วใครอีกบ้างในวง
สวัสดีครับผมตรินครับเป็นมือคีย์บอร์ดค่รับ
นี น้องเตรนหลายคนจดจำน้องเตรนได้ บางทีเล่นคีย์บอร์ดนี่ตีลังกาอยู่อย่างนี้นะฮะ น้องตินก็เรียนอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับอยู่ม .5 ครับ
ครับ มห้านะจ๊ะ เอ้า เสื้อลายมังกรของเรา
สวัสดีครับ ผมพอสนะครับ เป็นนักร้องนำแล้วก็มือกีตาร์ครับผม
น้องพอสเมื่อกี้ก็ได้โชว์เสียงร้องไปแล้วด้วยนะฮะ คนนี้บอกที่คุณแซวเมื่อกี้ เมื่อกี้คุณแซวคนไหนนะที่ว่า
อะไรนะ อ๋อ คนนี้เลยค่ะ
ก็คนนี้แหละนะฮะ
ใช่แต่งตัวไม่อ่านไลน์
ลืมลืมอ่านไลน์กลุ่ม
บ้าผมมองดูก็ไม่มีใครเหมือนใครนะ อ๋อคนนี้เขาขาวดำใช่ไหมคนนี้ขาวดำอ๋อเข้าใจเข้าใจ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งคนฮะแหมใส่บิทเทิลมาด้วย
ครับ สวัสดีครับผมเลเป็นมือกีตาร์ครับ
นี่และสุดท้ายมือกลองของเรา
สวัสดีครับผมมังกรเป็นมือกลองครับผม
มังกรครับ นี่เขาไม่ได้พูดมาทั้งคอนเสิร์ตเลยนะเมื่อกี้แล้วพอพูดพูดเบาสุดเลย แล้วทำไมกรี๊ดดังสุดทำไมอ่ะ ไม่ไม่บอกให้เขาตีดีเขาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ แล้วตีดีไหม ดี
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้บอกว่ามีซิงเกิลที่สามกำลังจะออกใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่า
ค่ะ
ครับ
เราจะได้ฟังเต็มๆเมื่อไหร่อะครับ
พฤศจิกายนนี้ครับผม
โอ้ยก็เดือนหน้าแล้ว
ใช่ครับ
จะมีเป็น MV จริงจังเหมือนก่อนหน้านี้เลยไหม
ใช่ครับผมต้องรอดูครับ
อ่าฮะ นี
เอ่๊ต้นเดือนหน้า
ถ้าเกิดว่าคนทุกคนที่อยู่ตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นแฟนมาก่อน อยากไปติดตามพวกเรา Yes Indeed ไปติดตามที่ไหนได้บ้าง
ก็สามารถติดตามได้ที่เพจเลยค่ะ Yes Indeed หรือว่าเอ่อช่องทางการติดตามส่วนตัวเลยต่อในหน้าเพจ Facebook IG มีหมดเลยค่ะ
ก็คือจะมีสมาชิกทุกคนอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็
นะฮะ
White Music ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
วันนี้เนี่ยหลาย ๆ คนนะ มาดูพวกเราเพราะว่าชื่นชมในความสามารถแล้วก็ความมั่นคงในความฝันของพวกเราอ่ะให้แพนเค้กนะฮะพอดด้วยก็ได้ เป็นตัวแทนบอกทุกคนที่มีความฝันหน่อยนะว่าคุณไม่ควรยอมแพ้หรือว่าต้องทำยังไงบ้าง
ก็หนูรู้สึกว่าคนเราแค่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกคนจะเอ่ ชอบเราหรือว่าอะไรมันก็ทำได้แล้วแค่กล้าลองกล้าแบบทำอะไรใหม่ๆ มันก็ทำให้แบบคุณได้ผ่าน safe zone ของตัวเองแล้วค่ะ
อือหือต้องก้าวข้าม safe zone ให้ได้
ใช่
อ่าพอสมีเพิ่มเติมไหม
ก็ต้องมีความกล้าครับ กล้าที่จะออกมาทำโดยไม่สนว่าใครจะคิดยังไงหรือใครจะพูดยังไงกับเรา เราแค่เชื่อใจตัวเองครับผม
อ่าฮะนี่คือพลังจากวง Yes Indeed ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไปแปลเปลี่ยนเป็นพลังในการเติมความฝันของตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับ ให้ไปพักกันก่อน แต่น้องๆยังต้องรีบไปไหนเห็นบอกบางคนจะมีสอบด้วย ไปหาอะไรกินก่อน อร่อยทุกร้านจริงๆน่ากินไหมน่ากินไหม
น่ากินทุกอย่างเลย ใช่เมื่อกี้มา sound check ก็เห็นเกือบตอนแรกจะกินแต่ว่าเออไปแต่งหน้าก่อนแล้วค่อยกลับมากิน
อ๋อ หลังจากนี้ค่อยไปนะ
ผมกินไปเรียบร้อยแล้วครับ
ตินกินเรียบร้อยแล้วตินกินอะไรไป
เรียบร้อย
ตินชอบร้านไหน
ร้านนี้เลยครับ
ชาชักนี่เหรอ
ร้านร้านข้าวข้าวแกงตรงนี้ใช่
อ๋อข้าวปักใต้ข้าวแกงปักใต้ วันนี้มีคั่วเป็ดไหม มีคั่วเป็ดอร่อยมาก เดี๋ยวตินไปกินอีกรอบหนึ่งนะ
ได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Yes Indeed จาก White Music อีกสักครั้งหนึงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆมาก ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะ
พักผ่อนด้านล่างก่อนนะพักผ่อนก่อนนะฮะ